เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีนะคะ การเอาใบรับรองโสดมาประทับตาที่กรมการกงสุลนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปยื่นที่สถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทย เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกให้ละเอียดเลยนะคะ
เรามากรมการกงสุลที่แจ้งวัฒนะนะคะ ใครไม่อยากขับรถมาให้มารถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ ง่ายมากทางออก สาม ก็ถึงเลย ซึ่งจะบอกว่าสะดวกมากนะคะ พอเดินเข้ามาเราก็ขึ้นไปที่ชั้น สาม ได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนนี้ทุกคนอย่าลืมกลับไปดูที่ อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ การไปขอใบรับรองโสดที่อำเภอ และจองคิวออนไลน์ก่อนมานะเมื่อมาถึงเราก็ยื่น คิว อาร์ code นะคะ เพื่อที่จะได้รับบัตรคิว ซึ่งเอกสารที่จะต้องเตรียมใช้นะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้เลยค่ะ เมื่อถึงคิวนะคะ เราก็ไปยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการชำระเงินนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบด่วนแล้วก็แบบธรรมดา ซึ่งราคาก็จะตามนี้เลยนะคะสำหรับเราเราทำแบบด่วนนะสำหรับแบบด่วนก็จะได้รับเอกสารภายในวันนั้นเลยนะคะ นี่เอกสารที่ได้นะคะ และก่อนไปที่สถานทูตเกาหลีนะคะ ต้องแปลใบรับรองโสดเป็นภาษาเกาหลีอีกหนึ่งฉบับนะคะ และก็นำเอกสารทั้งหมดตามนี้นะคะ ไปที่สถานทูตเกาหลีได้เลย เพื่อให้เขาประทับตาแล้วก็ออกใบรับรองโสดให้กับเรา ถึงจะสามารถนำไปจดทะเบียนสมรสกับแฟนที่เกาหลีได้นะคะ ส่วนขั้นตอนการไปสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทย รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ